ตอนนี้มีใครบ้างที่รู้สึกว่าชีวิตมันต้องมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า ใครที่กำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ข้างในครูฮันนี่จะบอกคุณว่าคุณคิดถูกแล้วค่ะ ในจังหวะหนึ่งของชีวิตเรานะคะ มันจะถึงจังหวะที่เราเนี่ยต้องโตมากขึ้นกว่าเดิม แล้วจังหวะแบบนั้นน่ะมันจะเกิดความรู้สึกภายในใจของเราว่า ฉันรู้สึกว่าชีวิตมันต้องมีอะไรที่มากกว่านี้ มันไม่ใช่แค่สิ่งที่ฉันเป็นอยู่ตอนนี้ ตัวครูฮันนี่เองนะคะ ก็เคยเจอจังหวะชีวิตที่เป็นแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งครูบอกเลยว่าจังหวะแบบนี้คือจังหวะที่เป็นของขวัญของชีวิตเราค่ะ เวลาที่เราเจอจังหวะแบบนี้เราอย่าไปเพิกเฉยต่อความรู้สึกภายในของตัวเองนะคะ ถ้าคุณเพิกเฉยอ่ะคุณจะอยู่ที่เดิม คุณจะพลาดโอกาสการโตขึ้น ในวันนั้นนะที่เกิดขึ้นกับครูฮันนี่นะคะครูฮันนี่ได้ยินเสียงข้างในที่มันบอกว่าเฮ้ยชีวิตอ่ะมันน่าจะมีอะไรที่มากกว่านี้นะ มันไม่ใช่แค่นี้นะ แล้ววันนั้นครูนี่ยังไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร แต่รู้แค่ว่าหัวใจเนี่ยมันบอกว่าเธอตามเสียงนั้นไปสิ ที่ตรงเนี้ยไม่ใช่ที่ของเธอแล้วนะ ในวันนั้นครูนี่รู้แค่นั้นค่ะ แล้วมันไม่สามารถอยู่ที่จุดเดิมได้แล้วอ่ะมันรู้สึกว่ามันอึดอัดมันไม่ใช่เรา มันรู้สึกว่าความต้องการของเราเนี่ยมันมากกว่านี้ มันไกลกว่านี้ เราสามารถไปได้ไกลกว่านี้ นั่นก็คือจุดที่ครูนี่เนี่ยเริ่มต้นในการใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากใช้ ทั้งๆที่ตอนแรกครูก็ไม่รู้หรอกว่ามันต้องทำยังไงนะคะ แต่ก็ตามเสียงภายในของตัวเองเนี่ยไปเรื่อยๆ มันทำให้ครูนี่ได้เติบโตขึ้นในทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตในระดับที่มันลึกขึ้นกว่าเดิม ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้แบบชัดเจนมากๆ ก็คือเราเข้าใจชีวิตมากขึ้น เราใช้ชีวิตในเชิงลึกมากขึ้น เรามีความสุขที่มาจากภายในเป็น ทั้งๆที่เมื่อก่อนอ่ะเราทำไม่เป็น เมื่อก่อนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคนที่ไม่มีความสุข เป็นคนที่ไม่เข้าใจความสุข เราคิดว่าความสุขมันต้องมาจากข้างนอกอยู่เสมอ เราก็มักจะคิดว่าความสุขเนี่ยมันอยู่ที่การไปเที่ยว ความสุขมันอยู่ที่การที่เราได้ของใหม่ ๆ ของดีๆมา แต่พอได้เข้ามาแล้วจริงๆอะค่ะ มันรู้สึกว่าไม่เติมเต็ม หลังจากนั้นอะครูนี่ก็เริ่มศึกษาชีวิตในแบบที่มันลึกมากขึ้นนะคะ จึงทำให้พบว่าอ๋อชีวิตที่มันลึกมากขึ้นเนี่ยมันคือชีวิตที่เราอะค่ะเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณ และเรื่องของความสุขเนี่ยที่เป็นความสุขที่มาจากภายในนะคะ มันก็คือเรื่องจิตวิญญาณนั่นแหละ แล้วการที่เราอะเริ่มเดินทางนะคะ ใช้ชีวิตตามแบบที่เราอยากใช้ มันคือสิ่งที่มอบความสุขจากภายในให้กับตัวเรา วันนี้นะใครที่รู้สึกว่าข้างในเนี่ยมันบอกละว่าฉันต้องไปอีก step หนึ่งของชีวิตอะชีวิตฉันมันมีอะไรที่มากกว่านี้มันไม่ใช่เท่านี้ครูนี่อยากจะให้คุณเริ่มต้นนะคะ ด้วยการฟังเสียงข้างในว่ามันบอกคุณให้คุณไปทางไหน อย่างของครูนี่เองอะตอนเริ่มต้นอะก็ไม่ได้รู้นะคะ ว่าวันหนึ่งจะได้มากลายเป็นครูฮันนี่ที่ทุกคนรู้จักครูแบบนี้ ในวันนั้นเสียงข้างในครูแค่บอกว่า ฉันไม่เหมาะกับการอยู่เพชรบูรณ์ ฉันไม่เหมาะกับการมานั่งเฝ้าร้านขายยาแล้ว มันไม่ใช่อ่ะ ฉันสามารถเป็นอะไรได้มากกว่านี้ ฉันสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ แล้วก็ข้างในมันบอกว่าฉันอยากไปเห็นโลกที่มันกว้างกว่านี้ ฉันอยากรู้อะไรที่มันเยอะกว่านี้นะคะ ในวันนั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าเรามีความสามารถอะไรด้วยซ้ำนะครูนี่มาหาความสามารถของตัวเองเจอ มาหาสิ่งที่ตัวเองรัก มาหาสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ เจอระหว่างทางด้วยนะ ดังนั้นใครที่กำลังอยู่ในขั้นตอนนี้สิ่งที่คุณแนะนำก็คือให้ฟังหัวใจตัวเอง แล้วก็ค่อยๆเดินตามมันค่ะ ไปทีละ step เล็กๆ ยังไม่ต้องถึงขั้นปิดกิจการ ยังไม่ต้องถึงขั้นลาออกจากงาน เริ่มต้นจากอะไรเล็กๆ ที่หัวใจมันบอกเราสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือให้เริ่มทำในสิ่งที่เราอ่ะสนใจ ในสิ่งที่เราได้กลิ่นว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่เราชอบ อันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่เรารัก เพราะการทำสิ่งที่ชอบ การทำสิ่งที่รัก มันจะนำพาความสุขระดับลึกมาให้แก่เราได้ และสิ่งที่ตามมาจากความสุขระดับลึกอันนั้นนะคะ มันก็คือความสำเร็จและที่สำคัญเงินค่ะ <laughs> ดังนั้นถ้าตอนนี้นะ คุณยังไม่รู้ว่าคุณชอบอะไร คุณยังไม่รู้ว่าคุณรักอะไรนะคะครูนี่บอกเลยว่าเริ่มต้นให้ไปสังเกตตัวเองก่อน เพราะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะชอบได้หลายสิ่ง สามารถที่จะสนใจได้หลายอย่าง ให้เราค่อยๆ เริ่มทำไปทีละอย่าง แล้วก็หาให้เจอว่าแล้วอะไรเนี่ยมันเป็นอันที่เราชอบมากที่สุด อันที่เรารักมากที่สุด สนใจมากที่สุด เพราะว่าเราทุกคนเกิดมา เราจะมีอย่างน้อยหนึ่งอย่างอะที่เราเกิดมาเพื่อที่จะมอบสิ่งนี้ให้กับโลกใบนี้พูดง่ายๆว่าเราเกิดมาทุกคนอะเราพกของขวัญติดตัวมาด้วย ดังนั้นคุณต้องหาตรงนี้ให้เจอว่าคุณเกิดมาพร้อมกับของขวัญอะไร แล้วก็ไปทำสิ่งนั้นซะ ซึ่งของขวัญอันนี้เมื่อคุณไปทำมันเท่ากับว่าคุณได้มอบของขวัญนั้นอะให้กับตัวเองเป็นคนแรก และการที่คุณทำเงินจากมันได้ หมายความว่าคุณมอบของขวัญนั้นส่งต่อให้แก่ผู้อื่น ส่งต่อให้สู่โลกนี้ นี่คือเรื่องของจิตวิญญาณนะ และมันจะเติมเต็มคุณอย่างมากเลย ถ้าใครอยากจะรู้ลึกกว่านี้นะคะ ถึงวิธีการหาสิ่งที่ตัวเองรัก หาสิ่งที่ตัวเองชอบให้เจอ รวมถึงแล้วจะทำเงินจากมันได้ยังไงครูนี่มีสอนไว้ในคอร์สเสียงที่ชื่อว่ารวยด้วยสิ่งที่รัก คอร์สเสียงคอร์สนี้พร้อมให้เรียนแล้ว สมัครปุ๊บสามารถเข้าไปเรียนได้เลยทันทีนะคะ ราคาเต็มของคอร์สนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทสำหรับคนพิเศษที่ดูคลิปนี้อยู่เท่านั้นนะคะครูนี่ให้ราคาพิเศษที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เฉพาะ ห้า คนแรกที่ทักมาจากคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ทักไปหาทีมงานได้เลยที่ ไลน์ แอท เค อาร์ ยู เอช โอ เอ็น อี วาย และถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ช่วยกันกดไลค์และแชร์คลิปนี้ออกไปให้กับเพื่อนๆของเราคนอื่นได้รู้ด้วยนะคะ ให้กำลังใจกันนะ แล้วก็มาช่วยกัน support กันและกันนะคะ ในการมีชีวิตที่ดีในเวอร์ชั่นที่เราแต่ละคนเนี่ยต้องการ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ